โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ยูจะมีฟอร์ดแอะแอะ
ฟอร์ดยังแกร่งขนาดนี้เราซี่จะเด็ดขนาดไหน
เงียนเว้ยเงียนเงียนจริง
ฟอร์ดอะยังมีเรนเจอร์แล้วใจเธออะมีเราปะ
ใส่ใจได้แค่มอง แต่ถ้าเธอโอนจองได้รถฟอร์ดนะ
ถึงรถฟอร์ดพี่จะแรงแต่ก็แซงใจเธอไม่ได้หรอก
ขับฟอร์ดไม่มีพัง แต่ถ้าเธอมีตังค์ให้มาซื้อกับเรา
ฟอร์ดยังมีทุกรุ่น แต่ผมชอบรุ่นพี่นะครับ
ชิงหมาเกิดชัดๆ
แต่เบียร์ขับฟอร์ดแล้วเธออยากขับเราป่ะ
Get over here!
หล่อตายอ่ะ
I am Team Ranger.
ไหวบอละน้องพร้อมสิกอดตองไปกับอ้ายบออ้ายสิพาเดินหน้าต่อถอดคำว่าท้อจากใจ